สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมู่บ้านนี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อโจอีหลาแล้วก็พ่อนนท์พร้อมที่กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ไปร่วมทอดกฐินอยู่วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสี หรือวัดหลวงปู่เสือนั่นนะคะพวกเฮาก็ได้โมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะค่ะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปนำเพิ่น พอถวายของถวายปัจจัยถวายอ่าบริวารกฐินแล้ว หลวงพ่อเสือเพิ่นก็ได้พรมน้ำมนต์ให้เนาะค่ะเมื่อวานนี้ ทีมแรกที่อยู่ใกล้เพิ่นที่เพิ่นจะได้พรมน้ำมนต์ให้ก็คือ ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยมีพ่อโจเป็นผู้อุ้มบาตรอุ้มบาตรน้ำมนต์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาเว้ากับแม่น้อยหลวงพ่อเสือเพิ่นก็ได้มาเว้ากับแม่น้อยค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเพิ่น อ่าบอกว่า อ่าพ่อโจคือพ่อผู้พ่อผู้สร้าง อ่าพ่อผู้พาดังพ่อผู้พาหาเงิน เพิ่นเว้าจั่งซี้ก็คือหมายความว่า อ่าอย่าลืมบุญคุณของผู้ที่สร้างมาเนาะค่ะป้าแขกเข้าใจแบบนั้น แล้วก็แม่น้อยก็ได้เว้ากับเพิ่นว่า อ่าบ่ไปไสดอกค่ะก็จะอยู่กับพ่อโจนี่ล่ะค่ะ จนกว่าเพิ่นจะไล่ออก โอ้พี่น้องเป็นคำเว้าของแม่ที่เลี้ยงดูที่อบรมอีหล่ามาเนาะค่ะ เป็นคำเว้าของ เพิ่นที่เว้าออกมาต่อหน้าพระต่อหน้า อ่าผู้บริหารก็คือพ่อโจต่อหน้าทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป้าแขกได้ฟังแล้วป้าแขก ตื้นตันใจแรงค่ะพี่น้องน้ำตาไหลโดยบ่รู้ตัวเลย มีผู้ใดเป็นคือป้าแขกบ่คะ คือเป็นคำเว้าของ ของผู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตอีหล่านะคะ มันเป็นสัจจะวาจาต่อเว้าต่อหน้าพระเนาะค่ะถ้าจะบ้านเราก็ว่าเว้าต่อหน้าพระก็ต่อหน้าพระอีหลีล่ะค่ะหลวงปู่เสือ แต่ว่าในขณะเดียวกันอีหล่าก็ได้หยอกพ่อหยอกพ่อต่อหน้าพระคือกันเนาะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นความน่ารักของพ่อกับลูก อีกในมุมหนึ่งที่เวลาพ่อกับลูกอยู่นำกันก็จะมีแต่แนวให้เราหัว แนวให้เราม่วน มันก็เลยกลายเป็นว่าหัวเราะทั้งน้ำตา มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มีผู้ใดเป็นบ่คะถูกกับเจ้าของคักเลยค่ะเมื่อวานนี้หัวเราะทั้งน้ำตา
นี่ บอกกี่ครั้งก็นี่ผู้สร้าง สร้างคนให้ ดังได้ให้รวยได้
พี่น้องคิดคือป้าแขกบ่คะว่า
หลวงพ่อจะ ใช่
ที่หลวงหลวงพ่อเสือเพิ่นเว้าแบบเนี้ยแสดงว่า
อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ
เพิ่นเห็นอิหยังในภายภาคหน้าล่ะค่ะเพิ่นถึงเว้า
อิมังสัจจวาจังอธิฐามิสัตติอิมังสัจจวาจังอธิฐามิให้รักษาสัจจะไว้ด้วย
เอ่อในเชิงเตือนออกมาแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็ เอ่อแล้วก็เพิ่นตอนพรมน้ำมนต์เพิ่นก็คือเน้นย้ำให้แม่น้อยว่า ให้รักษาสัจจะของคำเว้าของเจ้าของค่ะ เพิ่นเพิ่นเน้นย้ำมากเลย ถ้า ถ้าพวกเราได้เบิ่งแล้วก็ถึงกับขนคิงลุกเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นมีสามรอบเลยค่ะตั้งแต่อันแรกจนถึงตติตติยะเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดฟังบ่ทันก็ลองกลับไปไปฟังใหม่เนาะค่ะแล้วก็มีหลายๆคลิปที่เพิ่นถ่ายถ่ายลงตรงนี้แล้วก็ทุกคนเบิ่งหน้าอีหล่าบ่คะ <laughs> เห็นหน้าอีหล่าแล้วก็อดอดหัวบ่ได้เนาะค่ะที่เพิ่นเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้แม่น้อยแล้วก็เคาะหัวแม่น้อยที่แรงๆแหน่น่ะค่ะพอมาถึงอีหล่าเอ่อเพิ่นก็เคาะค่อยๆเนาะค่ะก็มีหลายคอมเมนต์คือกันน่ะค่ะที่เขาที่เขาไปเว้าว่าของอีหล่าคือบ่เคาะแรงคือของแม่น้อยถ้าเราเบิ่งอีกมุมหนึ่งก็คือเพิ่นเพิ่นเมตตาเพิ่นเมตตาอีหล่าแรงนะคะเหมือนเหมือนพวกเราเห็นลูกเห็นหลานที่เป็นตารักจั่งซี้นะคะเราก็ทะนุถนอมก็บ่บ่กล้าเฮ็ดแรงแต่ขณะที่เพิ่นเฮ็ดแม่น้อยแรงป้าแขกเข้าใจว่านี่คือเป็นการย้ำเตือนย้ำเตือนในสัจจวาจาให้ให้แม่น้อยให้แม่น้อยจำจำคำเว้าของเจ้าของนะคะพอถึงอีหล่าเพิ่นก็เฮ็ดค่อยๆเนาะค่ะเฮ็ดค่อยๆเหมือนทะนุถนอมลูกลูกลูกสาวหล้าลูกน้อยอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องพอหลังจากตรงนี้แล้วเนาะค่ะอีหล่าก็ไปอ้อนพ่อนนท์ว่าอยากไปร้องรถแห่ซึ่งอีหล่าจะมีความสุขมากในการได้ร้องรถแห่แต่ว่าป้าแขกมองแบบนี้เด้อค่ะป้าแขกมองว่าการที่อีหล่าอยากร้องรถแห่ในในงานงานนี้นะคะในงานกฐินของหลวงพ่อเสือเนี่ยค่ะป้าแขกมองว่าประเด็นที่หนึ่งก็คืออีหล่ามีความสุขที่ได้ร้องเทิงรถแห่เพราะว่าอีหล่าเคยอ่าไปกับรถแห่มาก่อนเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งคือได้ไปร้องแล้วมีความสุขประเด็นที่สองป้าแขกมองว่าเอ่ออีหล่าบ่ลืมบ่ลืมว่าอีหล่าเคยเคยร้องอยู่ไสมาก่อนหรือเคยเป็นไผมาก่อนก่อนที่จะมาโด่งดังอยู่กับพ่อโจอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะอันที่สามก็คือเป็นการให้เกียรติศิลปินนำกันค่ะเพราะว่าตอนนี้อีหล่าทุกคนก็ยอมรับแล้วว่าอีหล่าดังและอีหล่ามีชื่อเสียงแรงค่ะบ่แม่นแค่ในประเทศไทยถ้าจะเว้าไปก็คือทั่วโลกแล้วอะเนาะค่ะคือซึ่งอีหล่าก็มีเอ่อแฟนแฟนเพลงหลายๆหลายๆประเทศแล้วที่เขาเอาไป react ค่ะนี่ก็เป็นการให้เกียรติศิลปินคือศิลปินคือคือกันที่ได้มาในงานนี้ค่ะแต่ว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี บ่ได้คิดแค่นั้นเด้อค่ะพออีหล่าขึ้นรถแห่คันใดนี่พ่อๆแม่ๆจ้องเลขทะเบียนรถเลยค่ะนี่ล่ะค่ะเลขนี้ล่ะค่ะได้จ้องจ้องเลขเลขทะเบียนรถตลอดเลยว่าเพราะว่าเลขทะเบียนรถแห่ที่อีหล่าขึ้นเนี่ยบ่ว่าคันใดก็ตามถ้าบ่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านก็มาประเทศไทยเนี่ยล่ะค่ะแต่ว่าส่วนหลายก่อนจะถึงวันที่สิบหกนี่ก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันเนาะค่ะอันนี้ก็โชคไผโชคมัน พอตกกลางคืนเนาะค่ะ ตอนแลงอีหล่ากับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อโจได้ไปแสดงอยู่บุรีรัมย์ พี่น้องเบิ่งติล่ะความน่ารักของของอีหล่า คืออีหล่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีของหลายๆคนเลยค่ะบ่แม่นตัวอย่างที่ดีของแค่เยาวชน เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ใหญ่ที่กำลังทำงานอยู่ค่ะ นี่คือคนที่มีความสุข มีความสุขกับการทำงาน เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนเนาะค่ะที่กำลังบ่มีความสุขกับการทำงานน่ะค่ะ อยากให้เบิ่งอีหล่า อีหล่าไปงานกฐินมาถ้าจะเว้าไปก็เมื่อยอยู่เดะค่ะ แล้วก็กว่าจะเดินทางมาถึงเนาะค่ะ แล้วตอนแลงทำงานอีหล่าก็ทำงานอย่างมีความสุข นี่คือสุขกับการทำงาน รักในงานที่ทำเนาะค่ะ ทำงานอย่างมีความสุข เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็มีความสุขไปนำเนาะค่ะ พี่น้อง แล้วก็มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะกับอีหล่าพ่อโจ ไปแสดงอยู่ที่บ้านดินแดงเนาะค่ะ ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งซึ่งพ่อเอกบอกว่าบ่บ่ไกลจากบ้านค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจแล้วก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแขกมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคน ที่นำมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกป้าแขกขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ